สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง มีตติ้งแก๊งเฟอร์บี้ 3 นางเอกมรวมตัว งานนี้สงกรานต์โพสต์ภาพเอง เป็นภาพที่อบอุ่นหัวใจเป็นอย่างมาก เมื่อหนุ่มสงกรานต์ได้โพสต์ภาพรวมตัวมีตติ้งและมีสามสาวจากแก๊งเฟอร์บี้ร่วมเฟรมด้วย เป็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นเป็นที่สุด เป็นที่ทราบกันดีว่าแก๊งเฟอร์บี้มีนางเอกสาวตัวท็อปของวงการบันเทิงไทย 5 คนประกอบด้วยแต้วณฐพร เต้ยจรินพร แมทภีรนีย์ มิ้นท์ชาลิดา และมิวนิษฐา มาวันนี้มีสามสาวมาร่วมมีตติ้งด้วยกัน กินข้าวด้วยกันสุดอบอุ่น คือแมท มิ้นท์ มิว และภาพที่ถูกเผยแพร่ออกมาให้เราเห็นนั้นก็มาจากสงกรานต์เตชะณรงค์ ก่อนหน้านี้ทางด้านหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ได้ประสบอุบัติเหตุอย่างหนักจนได้รับบาดเจ็บสาหัสทำเอาแฟนๆใจหายใจคว่ำไปตามๆกัน มาวันนี้หนุ่มสงกรานต์ได้ร่วมแจมมีตติ้งสามสาวจากแก๊งเฟอร์บี้พร้อมโพสต์ภาพและแคปชั่นว่า ทานข้าวกับพี่ๆ ทั้งนี้อินสตาแกรมยังได้อวดโมเมนต์น่ารักน่ารักกับหวานใจแมทภีรนีย์ให้เราได้ชมอีกด้วย บอกเลยว่าน่ารักสุดๆ ขอขอบคุณข่าวจาก Viral Feed Pro ฮะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปฮะ ขอบคุณครับ